เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาโซชาตำนานนักเตะของสโมสรและก็อดีตกุนซือของทีมกันก่อนนะครับโดยล่าสุดเจ้าตัวนะได้ออกงานอีเวนต์สัมมนาที่ชื่อว่า Oslo Business Forum ซึ่งโซชานะครับก็เป็นแขกพิเศษในงานนี้ด้วยพิธีกรก็ถามเรื่องทั่วๆไปของน้าโอเล่เนี่ยแหละครับแต่มันก็มีอยู่คำถามหนึ่งเกี่ยวกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้และก็รวมถึงอนาคตของเอริค เทนฮากที่เริ่มชักจะไม่แน่นอนเข้าไปทุกทีหลังผลงานเริ่มต้นซีซั่นออกมาไม่ค่อยจะดีนักเหมือนที่อีนีออสคาดหวังและก็รวมถึงแฟนผีทั่วโลกด้วยโดยพิธีกรเนี่ยครับก็ได้ถามโซชาประมาณว่าคุณคิดว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตสโมสรของคุณเป็นยังไงบ้างและหากว่าเอริค เทนฮากโดนปลดออกจากตำแหน่งถ้าคุณมีโอกาสคุณสนใจที่จะกลับเข้ามารับงานที่กดดันนี้อีกครั้งหรือไม่ซึ่งโซชานะครับก็ตอบแบบสั้นๆประมาณว่าผมไม่ชอบพูดถึงงานผู้จัดการทีมของคนอื่นแต่ใช่ผมจะตอบรับงานนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนซึ่งกับคำตอบของโอเล่กุนนาโซชาในครั้งนี้ครับก็ทำให้แฟนผีในโลกโซเชียลออกมาแสดงความเห็นกันหลากหลายเลยครับมีทั้งเอากลับมาขัดตาทัพได้นะบ้างก็บอกว่าขอเป็นรุดฟานิสเตอรอยดีกว่าและทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่แล้วครับอยากจะได้โอเล่กุนนาโซชามาคุมทัพอีกหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือว่าต้องการโค้ชคนไหนหรือว่าจะเป็นรุดฟานิสเตอรอยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ เรามาต่อกันที่ข่าวคราวของแดนกอกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่ต้องรักษาอาการบาดเจ็บหนักไปตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นก่อนระหว่างอยู่ในการยืมตัวและก็เพิ่งจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ลงสนามให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของสโมสรไปหมาดๆด้วยกับข่าวดีครั้งนี้ครับทางซีเฟนเดลสตันนักข่าวระดับซีเนียร์ของสื่อท้องถิ่นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าดาวเตะมากพรสวรรค์รายนี้จะกลับมามีร่างกายที่แข็งแกร่งอีกครั้งและไม่กลับไปเจ็บซ้ำปัญหาเดิมเพราะสโมสรค่อนข้างคาดหวังจากดาวเตะรายนี้ค่อนข้างมากครับและเมื่อทุกอย่างเริ่มดีขึ้นปรับจังหวะการเล่นและก็ความฟิตได้นักเตะก็น่าจะได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่และก็รอโอกาสที่จะได้สอดแทรกขึ้นมาเล่นบ้างในปีนี้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยครับก็ไม่ปิดโอกาสหากว่านักเตะจะมองหาทางเลือกการย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้เช่นกันครับ มาต่อกันที่ข่าวคราวของชิโดโอบิมาตินกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีนะครับที่ตอนนี้กำลังรอการอนุมัติการย้ายทีมจากทางพรีเมียร์ลีกเพื่อซบทัพปีศาจแดงของเราอย่างเป็นทางการเสียทีหลังแยกทางกับอาร์เซนอลมาหมาดๆซึ่งกับเรื่องของเจ้าหนูรายนี้ครับทาง Manchester Evening News ก็ได้ออกมายืนยันว่า Manchester United ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่ครับถึงแม้ว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกจะยังตรวจสอบไม่เสร็จสิ้นกับเอกสารของนักเตะแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายจะได้รับการอนุมัติไม่ต่างจากในดีลของเจมส์โอเวรี่และซามูเอลลูเซลสองดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่แมนยูไนเต็ดเพิ่งจะเซ็นมาร่วมทีมหมาดๆนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของโอเวน ฮาร์กรีฟอดีตแดนกลางของทีมนะครับกับอีกหนึ่งความเห็นที่น่าสนใจของเจ้าตัวหลังตัวเขานะยอมรับไปในประเด็นในคลิปก่อนหน้าแล้วว่าแมนยูไนเต็ดมีปัญหาในจังหวะสุดท้ายที่ทำให้ช่วยได้ผลการแข่งขันที่ดีหลายต่อหลายเกมแล้วตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาซึ่งฮาร์กรีฟนะครับก็ขยี้ต่อโดยบอกว่าพลังทำลายในเกมรุกของแมนยูไนเต็ดดูจะยังไม่เพียงพอต่อการลุ้นทำอันดับหรือว่าการท้าชิงแชมป์ในตอนนี้ครับต่อให้จะสร้างโอกาสได้มากมายแค่ไหนก็ตามเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์อะไรเมื่อลูกบอลไม่ได้ซุกก้นตาข่ายเป็นประตูนอกเสียจากว่าหลังจากนี้บรรดาแนวรุกของทีมหลายๆคนจะทำให้ตัวเองนะมีความเฉียบขาดมากขึ้นเมื่อนั้นเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาได้ผลการแข่งขันที่ดีอีกครั้งและคงไม่โดนล้ออะไรแบบนี้อีกแล้วด้วยซึ่งโอเวน ฮาร์กรีฟนะครับก็ได้แสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสจบสกอร์ได้มากถึง สิบเก้า ครั้งในเกมกับทเวนเต้และก็อีกไม่รู้กี่ครั้งในเกมลีกกับคริสตัลพาเลซแต่พวกเขากลับแทบทำอะไรไม่ได้แน่นอนว่ามันยังไม่ดีพอในจังหวะชี้เป็นชี้ตายหรือว่าช่วงเวลาที่คุณต้องการประตูคุณจะต้องมีตัวที่สามารถตัดสินเกมได้สักคนหนึ่งอยู่ในทีมซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะมีนักเตะแบบนั้นอยู่เสมอนักเตะที่ดีที่สุดตัวความหวังแต่ทว่าตอนนี้ไม่มีเลยผมคิดว่าอาวุธชิ้นสำคัญในการเล่นงานคู่แข่งที่พวกเขามีในตอนนี้นักเตะบางคนจำเป็นต้องยกระดับผลงานขึ้นในแง่ของการทำประตูเมื่อทีมอยู่ในช่วงที่ต้องการได้ประตูเพื่อเก็บผลการแข่งขันผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดสร้างโอกาสได้เยอะแล้วนะแต่ถ้ามันเยอะกว่านี้ก็คงเป็นเรื่องดีละแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคุณก็ต้องยิงให้เข้าด้วยการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจำเป็นต้องรู้จักแค่คำว่าชนะคุณควรจำใส่หัวไว้เท่านี้โปรแกรมแข่งของพวกเขาค่อนข้างจะหนักในช่วงหลังจากนี้และตอนนี้เอริค เทนฮากก็ต้องใช้โอกาสพิเศษพวกนี้แหละพลิกสถานการณ์และหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าสไตล์ false nine ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวมาจากสโมสรโบโลญญาในศึกกัลโช่เซเรียอาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูในข่าวครับได้สอบถามเกี่ยวกับประเด็นของกองหน้ารายนี้กับทางเอริค เทนฮากว่าเขาพอใจกับผลงานของเซิร์กซี่มากแค่ไหนตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเพราะว่าหลังจากผ่านมาแล้วเจ็ดเกมทุกรายการเพิ่งจะทำไปได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นและก็ยังไม่มีแอสซิสต์แม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ควรจะทำได้มากกว่านี้ครับจากโอกาสหลายครั้งของเจ้าตัวตลอดหลายเกมที่ผ่านมารวมทั้งโอกาสในเกมล่าสุดกับทเวนเต้ในเกมยูโรปาลีกด้วยแถมในช่วงหลังครับก็มีแฟนบอลบางส่วนเริ่มพูดถึงสไตล์การเล่นของเซิร์กซี่ตอนอยู่กับโบโลญญานั้นจะเล่นรับให้เหนียวแน่นและก็รอสวนกลับแต่พอย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดทีมต้องเดินเกมรุกมากขึ้นและต้องเจาะเกมรับฝั่งคู่แข่งให้ได้ซึ่งแตกต่างจากที่เขาเคยเล่นมาอย่างไรก็ตามนะครับกับประเด็นนี้ทางเอริค เทนฮากก็บอกว่าเซิร์กซี่เนี่ยทำได้ดีแล้วและก็พอใจมากกับผลงานตลอดช่วงที่ผ่านมาของกองหน้ารายนี้ครับเพราะมีประโยชน์มากกว่าแค่การยิงประตูอย่างแน่นอนโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงโจชัวเซิร์กซี่เอาไว้ว่า แน่นอนว่านักเตะตำแหน่งกองหน้าของเราทุกคนล้วนเป็นตัวหลัก แต่โจชัวเซิร์กซี่ก็ทำผลงานได้อย่างดีมากๆกับเราณเวลานี้ เขาสร้างสรรค์โอกาสที่ดีให้กับเราหลายๆครั้ง และก็รวมถึงเพลย์การเล่นที่ดีของเราหลายครั้งเช่นกัน เขายังหาจังหวะจบสกอร์สวยๆได้หลายครั้งด้วยนะ แต่ก็น่าเสียดายที่มันยังไม่เป็นประตูมากนัก และประตูฝั่งคู่แข่งก็เซฟได้ดีมากๆด้วย การกลับมาของรัสมุสฮอยลุนแน่นอนว่าเราพอใจอย่างมากที่ที่เขากลับมาเข้าสู่ทีมแล้ว เวลานี้กำลังเร่งให้ร่างกายฟิตสมบูรณ์เต็มที่ เร่งฝีเท้าและก็จังหวะการเล่นให้ทันเพื่อน และที่สำคัญเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่เราสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้ ทุกคนทราบเรื่องนี้ดี เขาเก่งมากๆเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษ ตอนนี้เรารอแค่ให้เขาฟิตสมบูรณ์ เมื่อนั้นเราก็จะได้เห็นเขามากขึ้นในสนาม เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของพอลสโคตำนานแดนกลางของทีมนะครับ ที่ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยขอกลับคำเล็กน้อย กล่าวชื่นชมผลงานของมัทไทส์เดลิกปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ที่ย้ายมาจากทัพเสือใต้ร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยสนนราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางสโคเนี่ยก็เคยติงว่าเอาเดลิกมาแล้วจะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่ามีทั้งปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าที่เป็นเครื่องหมายคำถาม รวมถึงเรื่องค่าตัวที่ถูกลงเรื่อยๆ ตั้งแต่เขาย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อย่างไรก็ตามครับล่าสุดสโคก็กล่าวชมว่าเดลิกเนี่ยเข้ามาและก็สามารถยกระดับเกมรับให้กับทีมได้ และเขาก็คิดว่าเอริค เทนฮากคงอยากจะได้กองหลังรายนี้ตั้งนานแล้วด้วยครับ โดยพอลสโคก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าเอริค เทนฮากแทบจะรอไม่ไหวที่จะใช้งานมัทไทส์เดลิกเพื่อเข้ามาแทนที่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาแค่กำลังรอโอกาสที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมเท่านั้น ผมคิดว่าเดลิกยกระดับแผงเกมรับของแมนยูไนเต็ดได้นะ แต่อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้น เขาทำได้ดีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน แต่เราเองก็เคยเห็นแล้วว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เองก็เคยทำได้ดีตอนเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยเช่นกัน แต่แน่นอนว่าเดลิกอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อย เมื่อเราพูดถึงเรื่องความคล่องตัวของเขา แต่ก็นั่นแหละนะ ผมคงจะไม่ร้องว้าวกับฟอร์มการเล่นของเขาขนาดนั้น เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆอีกหลายคนที่สโมสรดึงเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่แน่นอนว่าเดลิกทำให้ผมประทับใจในการเล่นของเขาไปแล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ